เป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาทหลังนะ ต้องผ่านะเต็มร้อยไหมคะหนูก็ถามหมอก็บอกว่า50-50นอนติดเตียง 7-8 เดือน ถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติ แม่ทานสารอาหารตัวนี้กินยังไม่ถึงเดือนเลยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้
สวัสดีครับพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่เนาะนะครับที่คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ คือว่าคุณแม่เริ่มแรกเบาหวานต่ำแต่
คือตอนแรกคุณแม่เป็นเบาหวานก่อน
ใช่เป็นเบาหวานแล้วทำไมเบาหวานต่ำแต่ทำไมคุณป้าเดินไม่ได้เป็นเพราะอะไร
อ๋อ
หมอก็เลยให้เอาไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์หมอก็ไม่บอกรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคุณหมอมาออกมาตรวจหมอก็บอกว่าคุณป้าเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาท
อืม อืม อืม
ก็อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้
อยู่ดีเดินเดินอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าล้มลงไป
ใช่ใช่มันเหมือนแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงลงไปอ่ะ
อ่า
ต้องผ่านะเอา
อืม
แล้วเขาก็บอก
ต้องผ่าเลยใช่ไหมเพราะทำไมคุณหมอต้องว่าให้ผ่าเดี๋ยวนั้น
ใช่เขาบอกต้องผ่า ก็เขาบอกว่ามันเหมือนกับอย่างแรงอย่างหนักอะไรของหนูใช่
เป็นหนักแล้วอืม
หนูก็เลยบอกว่า คุณหมอแล้วถ้าผ่าน่ะคนไข้ เต็มร้อยไหมคะ
อ่า
หนูก็ถามหมอก็บอกว่า50-50หนูก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยที่หมอมาก็คือไม่ผ่า
ไม่ผ่าทำไมถึงไม่ผ่า
ก็คือไม่ผ่าก็คือหนูกลัวว่าถ้าผ่าแล้วหนึ่งขยับตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอนแน่นิ่งจะทำยังไง
อืม
ถ้าอยู่อย่างนี้คือลุกได้
อืม
กินเองได้คือเราแค่จับ
อืม
ประคองให้เขานั่งกิน
อ่า
เขายังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้จะนั่งนานไม่นานก็ช่างก็ขอให้เขาได้นั่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดผ่ามาแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้คุณบอสมันจะทำยังไง
อืม
หลังจากใช้ไม่ผ่าเขาก็บอกให้หนูว่า โทรหาญาติ
อืม
ญาติเขาอยู่โรงพยาบาลปะอิน
อืม
เป็นหมอกายภาพบำบัด
ก็คือให้หมอกายภาพมาสอนทำกายภาพที่บ้าน
ใช่เป็นท่าพื้นฐานโดยที่ว่าไม่ให้เส้น
อืม
ยึดเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้ทุกวันนะ
อา
ทำไปเหอะได้ไม่ได้ก็คือทำไปเขาก็บอกหนูว่าให้ลูกทำให้ทุกวันเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือเขาทำไม่ได้หรอก
อืม ครับ อา
เพราะมันเพิ่ง
ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนนั้น
ไม่ได้เลย
กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
อะไรทำอะไรไม่ได้ร่างใช่หนูก็ต้องทำไม่ได้ต้อง
ทั้งสองข้างเลยเหรอครับ ลุกนั่งเองได้ไหม ก็คือต้องประคองลุกนั่ง
จะพอใช่หนูก็ต้องทำให้ไปพักนึงอ่ะพอทำให้ไปพักนึง
อืม
เขาก็บอกโอเค แต่คือตอนนั้นนะคือคุณบอสไม่ไหวแล้วเจ็บไปหมดแล้ว
ก็คือเจ็บ
ใช่
ทำแล้วก็ระบมแล้วก็เจ็บทำไม่ได้
เจ็บ แล้วทำไม่ได้อะก็หยุดไปพักหนึ่ง
ก็คือสรุปเนี่ยพี่หนิงเนี่ย
มาแต่
แทบจะบอกว่า หาหลายๆวิธีทาง
หาวิธี
ในการดูแลคุณแม่มาตลอดเลยเนาะ
ใช่ ถ้ากินอันไหนไม่ถูกและลองอันนี้มาถ้าไม่ถูกหรืออะไรไม่เอาแล้วตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติถ้าพูดง่ายๆว่าเสียเงินอะเสียยิ่งกว่าไปรักษาโรงพยาบาลนะ
เราอยากให้แม่หายเนาะก็ลองทุกอย่าง
ใช่ <laughs> ลองทุกอย่างหนูก็มาบอกว่าอันนี้เนี่ยแม่
คุณแม่เป็นมากี่เดือนฮะ ทั้งหมดที่นอนอยู่เฉยๆเนี่ย
7 เดือน
7 เดือนคือนอนนิ่งๆเลย
ใช่ในเพจ
ที่พี่หนิงเล่ามาตั้งแต่แรกเนี่ยเรารู้เลยว่าพี่หนิงอะทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุด
หาทุกอย่างก็คือว่าให้เขาเดินได้คือว่าถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละ
แม้กระทั่งเครื่องเนี่ยกายภาพนี่ก็ต้องเอามาให้แม่
ใช่
ใช่
ด้วยจนกระทั่งพี่หนิงเอามาเจอกับพี่พิมพ์
ใช่
ไปเจอเพจพี่พิมพ์ก่อน
แนะนำ ใช่
เจอก่อน
แล้วพี่พิมพ์ก็แนะนำให้ทานสารอาหารเฉพาะทางเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทานไปแล้ว
ก็ทานไปแล้วก็หนูก็ถามเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าวันแรกที่ได้ทานยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร วันที่2ก็ยังไม่มีพอวันที่3นั่นแหละ
พอกินวันที่3ปุ๊บเป็นยังไงครับ
แสบ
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 แสบขาขานี่วิ่งโอ้โหซูซ่าซูซ่าเขาบอกหนูอย่างงี้โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แสบกว่าเดิม คุณแม่รู้ว่าปวดแหละแสบขึ้นแต่ก็หยุดพักไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมากินใหม่
ใช่ กินใหม่
แล้วพอกลับมากินใหม่มันปวดไหม
ไม่
อ๋อมันก็แบบมันก็เบา
เบาลงไป แต่คือเขา
หยุดไปประมาณ3วันเหรอฮะ
3-4 วันค่ะคุณบอล
3-4 วันแล้วกลับมาทานใหม่
ใช่
ก็ไม่มีอาการปวดแบบเดิม
ไม่มีไม่
เบาไปเรื่อยๆอ๋อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆทานไปได้ประมาณสักกี่วันถึงรู้ว่าคุณแม่ดีขึ้นแบบ
เบาไปเรื่อยๆค่ะคุณบอล ใช่
จากปกติที่พี่หนิงบอกอะคุณแม่จะต้องนอนอย่างเดียวเวลาจะลุกก็คือพี่หนิงต้องทำยังไง
จับประคอง
ต้องประคองท่านลุกขึ้นมานั่ง
ใช่ประคองท่านลุกมานั่งก่อน
ถ้าประคองมานั่งแล้วเนี่ยนั่งได้นานไหม
นาน นานค่ะคุณบอสนานมาก
หมายถึงก่อนทานอ่ะ
ก่อนทานไม่นานแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะนอนแล้วเจ็บตูดเจ็บก้น นอนแล้ว
อย่างนี้ตอนนี้คุณแม่ทานสารอาหารเฉพาะทางที่บอกเนี่ยไปประมาณกี่วันละฮะหรือว่ากี่เดือนละ
ได้
วันที่14จะครบเดือน
วันที่ 14แล้วถึงจะครบเดือนค่ะคุณบอส
อ๋ออีกประมาณนี้ก็จะอีกประมาณ 4-5 วันนี้เนาะก็จะครบเดือนละ
ใช่ใช่จะครบเดือนแล้ว
ถือว่าโอเค
ใช่ค่ะ
เท่าในเดือนแรกดีขึ้นเท่านี้เราพอใจละ
ใช่พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูคุณแม่เนาะ
ใช่
ไปถามคุณแม่ว่าคุณแม่พอใจไหมคุณแม่เป็นยังไงเนาะไปถามคนไข้ไปถามคนไข้ คุณแม่สวัสดีครับ
ดีจ้า
เดี๋ยวเราจะมาถามคุณแม่
ว่า
ปกติแล้วคือขาสองข้างเนี้ยบวมทั้งสองข้างที่พี่หนิงบอก แล้วก็ยกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้
อืมปกติถ้านั่งแบบนี้คือ ได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวนอนแล้ว
อ๋อแป๊บเดียวนี้ประมาณกี่นาทีพี่หนิง
10 กว่านาที
10 กว่านาที
10 กว่านาทีใช่ไหมคุณแม่
10 กว่านาที
อืม ที่มันนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เจ็บก้น
เจ็บก้นมาก
เจ็บก้นเนี่ยเจ็บหลัง
เจ็บไปหมด
อืม
ปวดหลังนั่งนานเนี่ยเจ็บไปหมดน่ะ
เนี่ยเนี่ย
ครับคุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวด
เออแต่ไม่ปวด
เราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปวด ใช่ เนี่ยกระชาเนี่ย
อื
มันชาเนี่ย
ม ครับตอนแรกขาสองข้างนี้คือยกไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตอนนี้ยกได้ไหมครับคุณแม่
พอยกได้หน่อยหน่อย
พอยกได้หน่อยๆแล้ว
อ่า
คือเมื่อก่อนแบบยังไงคุณแม่มันนอนทั้งวันเลยเหรอครับ
<coughs> นอน
อยากจะนอนนิ่ง
อยากจะ
ไม
อยากจะนอน
นอน
ไม่อ่ยากลุก
เอาอะไรเลยไม่อยากทำอะไร
ไม่อยากทำอะ
ให้เรียกให้กินข้าวไม่อยากกินเลยอยากจะนอน
มันเป็นยังไงมันเบื่อเหรอแม่
มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
เออคนเคยไปไหนมาไหนได้
หงุดหงิดหงุดหงิด
อืมแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าลุกขึ้นมาได้ถึงขนาดไปทำกับข้าวเลยเหรอ
ไป
ไป
อยากกินอะไรเขาก็ไปทำ
ไปทำกินเอง
ใช่
อ๋อ
นั่งรถเข็นไปอุ้มลงนั่ง
คือก็คือเดี๋ยวพี่หนิงเนี่ยจะเอาใส่รถเข็น
ใช่
ไปในครัว
ใช่
เนี่ยไปอย่างนี้แหละ
เนี่ยตรงนั้นตรงนั้นไปหั่นไปสับไปตำนั่นแหละ
อืม โอ้ยขนลุกอ่ะ ขอให้นั่งได้เนี่ยไปได้
ไม่ให้เจ็บแค่
ไปทำ
ลูก
นั้นแหละ
กับข้าว
ลูกเขาก็เข็นไป
นั่งได้นะให้ลุกได้ไม่เจ็บนะอยู่ได้เอาถึงไหนถึงกันคุณบอส
โอ้โฮ รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าค่อนชั่วหน่อย
ก็ยังชั่วหน่อย เหมือนมันมีความหวังมากขึ้น
ดีใจดีใจแล้วแม่
เออ
มันมีความหวังมากขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ
ใจก็นึกว่าต้องเดินได้
อืมคุณแม่เป็นคนมีกำลังใจดีมาก
ใจคิดว่าเดินได้
ขอให้คุณแม่เดินเดินแข็งแรงเร็วๆ
เดินได้เดินได้แน่แน่สาธุเดินได้แน่แน่
ใช่ครับ ให้พี่หนิง ฝากหาคนฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นิดหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูนิดหนึ่งว่าในฐานะที่พี่หนิงเป็นผู้ดูแล
ว่า
ถ้าที่บ้านเรามีคุณแม่หรือคนที่เรารัก ประสบปัญหาแบบนี้อยู่อยากจะบอกคนที่เขาดูยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะบอกเขาว่า ไม่รู้จะบอกยังไงค่ะคุณบอส <laughs> ก็คืออยากจะให้เขามาดูว่าจากที่ว่า ถ้าคุณแม่เดินได้นะหนูก็จะบอกว่าถ้า อยากให้มาดูตอนที่ว่าตอนจากแม่ที่ว่าเดินไม่ได้แล้วมาดูแม่เดินได้อีกครั้งคือคุณแม่ทานสารอาหารตัวนี้
อืม อืม
ก็จะบอกเขาว่า อยากจะให้เขามาทานด้วยถ้าใครได้เดินที่เป็นแบบนี้เป็นแบบแม่จะให้เขามาทานจากแม่หนูที่คือ
อืมอืม
นอนติดเตียงมา 7-8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมากินสารอาหารของพี่พิมพ์กับคุณบอส
อืม
เนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการ ขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
อืม ใน 26วันถ้าพูดถึงก็คือ26วัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบเนี้ยจะให้เขามาดูจากเมื่อก่อนคือนอนอย่างเดียวเลยแน่นิ่งเป็นเหมือนแบบ
เป็ดปัก
ขอนไม้อะ
อืม
จากมาจนมาเท่าทุกวันเนี้ยพัฒนาการแค่ไหน กินยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง
อืม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้